สวัสดีครับ ผม YAK JEEW นะครับผมตอนนี้คุณอยู่ในช่วง YAK JEEW รีวิวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงหนังเรื่อง Faces of Anne นะครับผมหรือแอนนั่นเองครับแอนเนี่ยแบบโอ้โห ผมดูแล้วแบบทึ่งมากเลยนะครับ คือไม่ค่อยได้เห็นหนังไทยที่เป็นแนวแนวนี้ แน่นอนว่าหนังไทยเนี่ยเราเห็นหนังผีมาเยอะและหนังผีไทย หนังแนวฆาตกรรมนะครับผมหรือว่าแบบอะไรทำนองเนี้ยเยอะมากนะหนังไทยที่เป็นแบบแนวผีผีแนวหลอนๆอะไรเงี้ยเยอะมาก แต่ว่าแอนเนี่ยมันผมว่ามันแตกต่างจากหนังผีหรือหนังฆาตกรรมทั่วไปนะเออมันผมว่ามันเป็นหนังที่มีรายละเอียดข้างในค่อนข้างเยอะมีความซับซ้อนนะครับผมมีความแบบสับสนวุ่นวายมีความแบบเอ่อคาดเดาไม่ได้นะครับผมอยู่ในนั้นเยอะมากๆนะครับถือว่าเป็นหนังไทยอีกเรื่องนึงที่ผมว่าเอ้ยต้องไปดูอ่ะเออมันแบบมันแปลกนะครับผมนานๆจะได้เห็นหนังอะไรแบบนี้สักทีหนึ่งนะที่แบบว่าแบบถามว่ามันเป็นหนังแบบมีฆาตกรมาไล่ฆ่าคนไหมเป็นหนังแนว slasher อย่างแบบเจสันศุกร์สิบสามอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่นะเออถ้าเป็นเจสันเนี่ยเจสันศุกร์สิบสามเนี่ยก็คือมีฆาตกรมาไล่ฆ่าคนแล้วไอ้คนที่จะโดนไล่ฆ่าเนี่ยก็ต้องหาทางหนีเอาตัวรอดจากเจสันใช่ไหมหรือไม่ก็หาวิธีที่จะกำจัดไอ้ตัวเจสันจะฆ่ามันหรืออะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดอันนั้นคือหนังแนว slasher ครับแต่ว่าแอนเนี่ยโอเคมันมีการไล่ฆ่าก็จริงนะไอปีศาจที่มีชื่อว่าอะไรนะเวติโกนะครับผมเวติโกเป็นปีศาจที่มีตัวเป็นคนนะครับผมแล้วก็มีหัวเป็นกะโหลกกวางนะครับซึ่งปีศาจกวางเนี่ยเออดีไซน์น่ากลัวนะหลอนเลยแหละนะครับแบบเป็นกะโหลกตาโบโบมีเขากวางนะครับผมคือแบบเออน่ากลัวดีนะครับคือแปลกดีไม่ค่อยเห็นตัวปีศาจที่แบบมีหัวเป็นสัตว์นะครับผมส่วนใหญ่จะแบบอย่างแบบเจสันก็คือใส่หน้ากากฮอกกี้ใช่ไหมแล้วแบบฮาโลวีนเนี่ยก็หน้ากากหน้ากากขาวก็ยังเป็นหน้าคนอยู่แต่เออแบบเออเนี่ยแปลกดีเป็นหัวสัตว์นะครับแน่นอนว่ามีฉากไล่ฆ่านะครับแต่ว่าไอการไล่ฆ่าเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้เท่านั้นนะครับในหนังเนี่ยมันจะมีรายละเอียดมีแบบเนื้อเนื้อแท้ของมันอ่ะเนื้อในของมันซ่อนอยู่อีกนะครับก็สำหรับหนังเรื่องนี้นะผมว่าไม่เหมาะกับเด็กนะครับอันนี้ต้องต้องพูดเตือนไว้ก่อนเลยเพราะว่าช่องของผมเนี่ยเด็กตามเยอะมากครับน้องๆชั้นประถมเนี่ยเยอะมากนี่ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่เหมาะกับเด็กเพราะมันเป็นหนังที่ค่อนข้างติดเรทนะครับมีความรุนแรงมีฉากการฆ่านะครับเอาค้อนทุบหัวเงี้ยเลือดสาดนะครับผมอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับน้องๆเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องเป็นคนโตและสักสิบแปดขึ้นไปสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอะไรเงี้ยเออเนี่ยดูได้แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยมาดูหนังเรื่องเนี้ยผมว่าไม่เหมาะนะครับไม่โอเคเลยมันค่อนข้างแบบมีความหดหู่นะหดหู่หลอนน่ากลัววิตกกังวลนะครับผมถ้าเด็กๆดูหนังเรื่องนี้อาจจะมีผลต่อสภาพจิตใจได้นะครับแบบถ้า เด็กๆแบบดูเนี่ยอย่างหนังผีอย่างเงี้ยถ้าดูหนังผีแต่เด็กนะแล้วกลัวผีเนี่ยพอโตขึ้นไปก็จะกลายเป็นคนกลัวผีไปเลยนะครับก็คือเป็นคนกลัวผีไปเลยโดยปริยายนะครับคือแบบความกลัวมันฝังมาตั้งแต่ตอนเด็กไงอันนี้แก้ยากแล้วซึ่งนะครับขอเตือนอีกรอบนึงว่าหนังเรื่องแอนเนี่ยไม่เหมาะกับเด็กจริงนะครับโดยเฉพาะเด็กที่อยู่ชั้นประถมเนี่ยตั้งแต่ประถมหนึ่งถึงประถมหกนะครับผมม.ต้นก็ยังผมว่าก็ยังไม่เหมาะนะม.หนึ่งถึงสามเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่มันรุนแรงจริงนะครับมันค่อนข้างส่งผลต่อต่อจิตใจในระดับหนึ่งนะนะครับผมว่าจะเป็นความหลอนความน่ากลัวนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็เนื้อเรื่องคร่าวๆแล้วกันนะเนื้อเรื่องคร่าวๆจะประมาณนี้ก็คลิปนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ดูมาแล้วนะเพราะว่าถ้าใครที่ยังไม่ดูเนี่ยถ้ามาฟังรีวิวคลิปนี้เนี่ยอาจจะงงนะเพราะว่าผมต้องพูดเนื้อหาข้างในเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าถ้าคุณแบบไม่รู้อะไรเลยเนี่ยงงแน่นอนนะเพราะว่าตอนแรกผมไปดูแรกๆก็เอองงๆเหมือนกันนะว่ามันจับต้นชนปลายไม่ถูกว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะเรื่องคร่าวๆจะเป็นอย่างนี้ก็คือเปิดเรื่องมาเลยเนี่ยจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับตื่นมาอยู่ในห้องห้องหนึ่งซึ่งมันเป็นที่ไหนก็ไม่รู้นะครับตื่นมาก็แบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะมาอยู่ที่นี่ได้ไงอยู่โรงพยาบาลเหรอนะครับเอ๊ะแต่โรงพยาบาลก็ไม่ใช่แบบนี้นะห้องมันแปลกๆนะครับแล้วก็ไอ้ห้องข้างๆก็เคาะมาก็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 เฮ้ยเงียบๆรำคาญนะครับผมจะโวยวายทำไมวะอะไรอย่างงู้นงี้แล้วก็มีพยาบาลเข้ามานะครับแล้วทำการฉีดยาเป็นเหมือนยากล่อมประสาทนะครับผมยานอนหลับอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะมีหมอคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละเข้ามาพูดคุยกับตัวผู้ป่วยเนี่ยซึ่งไอ้ผู้หญิงที่อยู่เนี่ยกูป่วยหรือเปล่าเออกูก็ไม่ได้ป่วยนี่หว่าแล้วเออสรุปกูป่วยจริงป่ะเนี่ยกูเลยได้มาอยู่ที่นี่มีการคุยกันแบบเชิงจิตวิทยาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมว่าแบบคุณสับสนในตัวคุณเองบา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 นะครับผมคุณแบบหน้าคุณเปลี่ยนเหรอก็ไม่ได้เปลี่ยนนี่หรือคุณคิดว่ามันเปลี่ยนคุณคิดเองหรือเปล่านะครับก็ได้คุยกับไอ้หมอนี่ไปเรื่อยๆพอตกกลางคืนนะครับมันก็จะมีปีศาจตัวหนึ่งนะครับผมเป็นปีศาจหัวกวางที่ชื่อว่าเวติโกะนะครับผมออกมาไล่ฆ่าผู้หญิงนะครับที่อยู่ในในพวกโรงพยาบาลนั่นนะครับแต่เออพูดถึงโรงพยาบาลนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยผมว่าเขาพลาดตรงที่ทำให้คนดูรู้ว่าไอ้โรงพยาบาลหรือสถานที่แห่งนั้นน่ะมันเป็นเรือนะครับตั้งแต่ในตัวอย่างแล้วถ้าดูตัวอย่างจะมีฉากแบบหนึ่งคือเราจะรู้ว่าสถานที่เนี้ยมันเป็นเรือนะน่าจะเป็นเรือสินค้าหรือเรือสำราญเนี่ยแหละที่เป็นแบบมีห้อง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 ในเรือนะครับซึ่งน่ะถ้าเขาไม่บอกคนดูตั้งแต่ในตัวอย่างหรือโผล่ไม่เห็นนะให้เรารู้เนี่ยหนังเรื่องเนี่ยมันจะเพิ่มความลึกลับเข้าไปอีกเยอะเลยคือเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าสถานที่ที่ผู้หญิงกลุ่มเนี้ยอยู่อ่ะมันเป็นที่ไหนแต่พอเราเห็นในตัวอย่างแล้วอ๋อเป็นเรือนี่หว่าเรือครับลอยอยู่กลางทะเลต่อให้ออกจากเรือได้ก็หนีไม่ได้นะครับอยู่กลางทะเลจะหนียังไงอ่ะพายเรือ พายเรือเข้าฝั่งนี่เหรอโหพายกี่วันว่าจะถึงเนี่ยผมว่าถ้าเขาเก็บไอ้ความลับตรงเนี้ยความลับของสถานที่ตั้งของไอ้ไอ้โรงพยาบาลประหลาดเนี่ยไว้นะครับแล้วมาบอกคนดูในหนังนะครับคือต้องเข้าไปดูในโรงเท่านั้นถึงจะรู้ว่าสถานที่เนี่ยมันเป็นเรือนะมันจะเพิ่มความลึกลับซับซ้อนเข้าไปอีกเยอะเลยนะครับส่วนเรื่องผู้หญิงเนี่ยทำไมต้องชื่อแอนนะครับผมแล้วก็ทุกคนชื่อแอนหมดเลยมันก็คือมันเป็นอย่างนี้พร้อมฟังนะอันนี้ spoil นะครับผมมันจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ เขาไม่อยากเป็นตัวเองเขาอยากที่จะเป็นคนอื่นที่เขาคิดว่าเฮ้ยคนเนี้ยดูดีกว่าฉันนะคนนี้สวยกว่าฉันนะคนนี้แบบอ่าฉันอยากเป็นคนนั้นฉันอยากเป็นคนนี้ฉันแบบไม่อยากเป็นตัวเองเลยอะนะครับเขาก็เครียดนะครับแล้วก็แบบโดนไซเบอร์บูลลี่อะไรต่างๆความกดดันในสังคมจากที่บ้านที่โรงเรียนที่นู่นที่นี่จนเขาเครียดแล้วเขาไม่อยากเป็นตัวเองเพราะว่าเขารู้สึกว่าเป็นตัวเองแล้วเนี่ยเฮ้ยมันแย่อยากเป็นคนอื่นเป็นคนอื่นน่าจะดีกว่านี้นะเป็นคนอื่นคงจะฉันคงจะสวยกว่านี้ฉันคงจะโด่งดังกว่านี้ฉันคงจะเป็นที่สนใจมากกว่านี้เขาก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายนะครับฆ่าตัวตายแต่ดันไม่ตายไงประเด็นเออมันดันไม่ตายไงกลายเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจ้าหญิงนิทรานะครับอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไปเลยแล้วไอ้ตัวตนแอนทั้งหมดที่อยู่ในเรื่องเนี่ยก็คือแอนก็คือผู้หญิงที่เขาอยากจะเป็นเป็นผู้หญิงที่แอนเนี่ยอยากจะเป็นผู้หญิงสวยๆผู้หญิงหน้าตาน่ารักน่ารักผู้หญิงที่อาจจะเป็นคนดังมีชื่อเสียงมีเงินทองนะครับชีวิตดีดีชีวิตดีเหลือเกินนะครับมีแต่คนชื่นชมมีแต่คนชอบผู้หญิงทุกคนที่อยู่ในเรื่องเนี่ยที่กลายเป็นแอนเนี่ยก็คือผู้หญิงที่แอนอยากจะเป็นนั่นแหละครับนะมันมีหลายตัวตนมากนะครับในหนังก็จะมีบอกเอ้ยเราเล่นโซเชียลหรือเล่น Facebook หรือ Twitter อย่างเงี้ยเราก็จะสร้าง account ปลอมๆขึ้นมา account หลุมนะครับแอคหลุมที่อ่าไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเป็นเราแต่เป็นคนอื่นนะครับผมพอแอนเป็นเจ้าหญิงนิทราไปแล้วเนี่ยแอนก็น่าจะเป็นความฝันนะผมเดาว่าเป็นความฝันฝันว่าเขาเนี่ยได้เป็นผู้หญิงคนอื่นๆที่เขาอยากจะเป็นนะครับมาอยู่ในโรงพยาบาลลึกลับแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีปีศาจมาไล่ฆ่าซึ่งไอการฆ่าตรงเนี้ยไล่ฆ่าแอนไปทีละคนทีละคนเนี่ยไล่ฆ่าคนที่แอนอยากจะเป็นไปทีละคนเนี่ยผมคิดว่าแอนเนี่ยอยากจะกำจัดพวกนั้นออกไปหมดนะครับผมมันอาจจะเป็นความแบบขุ่นข้องเคืองใจอะไรสักอย่างนะครับผมคือเราอยากจะเป็นคนคนนั้นน่ะนะครับเราก็ต้องกำจัดคนคนนั้นออกไปแล้วเราก็เป็นคนนั้นซะเองอะไรแบบนี้แล้วมันก็จะมีการเปลี่ยนหน้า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 ไปเรื่อยนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเออมันแปลกดีนะครับมันเป็นอะไรที่เออน่าสนใจนะคือมันทำให้เรารู้สึกแบบสับสน งงวุ่นวายอะไรอย่างงี้นะครับผมในหนัง ซึ่งมันไม่มีในหนังแนว slasher เรื่องอื่นเลย หนังแนว slasher เรื่องอื่นเนี่ยจะเป็นหนังแนวไล่ฆ่าเดียว ก็คืออะอย่างเจสันเงี้ยมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไปพักอยู่ที่บ้านริมทะเลสาบเป็นบ้านแบบบ้านเขาเรียกว่าอะไรบังกะโลมั้งนะครับเป็นบังกะโลแห่งหนึ่งไปปาร์ตี้กันอะไรอย่างนี้ แล้วจู่ๆก็มีฆาตกรมาไล่ฆ่าพวกเขาทีละคนทีละคน พอไล่ฆ่าทีละคนเสร็จมันก็จะเหลือคนสุดท้ายที่เอาตัวรอดไปได้ แล้วแค่นั้นจบเลยหนังแนว slasher มันง่ายอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องแอนเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นหนังแนว slasher ไหมก็ไม่เชิงนะครับคือการไล่ฆ่าเป็นแค่ส่วนส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้นในหนังนะครับที่จะเป็นการทำให้คนดูรู้สึกแบบเออลุ้นหวาดระแวงลุ้นระทึกกระตุกจิตกระชากใจอะไรอย่างนี้นะครับผมแค่นั้นเลย ฉากที่ผมดูแล้วเนี่ยรู้สึกแบบโหโคตรหลอนเลยแบบขนลุกเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่ฉากตอนที่ไอปีศาจแวติโกเนี่ยมาฆ่าคนนะอันนั้นเฉยๆครับเพราะว่าไอปีศาจเนี่ยปีศาจหัวกวางเนี่ยมันออกมาค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะเออคือช่วงแรกๆเนี่ยยอมรับว่าหลอนหลอนในระดับหนึ่งเลยแหละแต่ว่าพอมันออกมาบ่อยๆเข้าบ่อยเข้าผมก็เริ่มชินเริ่มชินไปกับมันนะแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยหลอนอะไรแล้วกับไอตัวปีศาจตัวนี้นะครับผมแต่ฉากที่มันหลอนจริงๆเนี่ยผมหลอนในฉากที่มันจะเป็นผู้หญิงนั่งเก้าอี้นั่งกันเป็นแถวๆเลยนะครับผมประมาณไม่รู้ว่ากี่คนนะนับไม่ทันประมาณ ยี่สิบสามสิบ คนได้ครับนั่งเป็นแถวๆแล้วก็อยู่ๆมันทุกคนแม่งเหมือนโดนไฟช็อตพร้อมกันอ่ะแล้วแม่งก็ชักจิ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 กแม่งก็สั่นกระตุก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 แบบเฮียเฮียขนลุกเนี่ยเล่ายังขนลุกเลยนะแบบน่ากลัวมากนะครับคุณคิดสภาพนะมีคนมานั่งอยู่ตรงหน้าคุณน่ะยี่สิบสามสิบคนหรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วแม่งชักดิ้นชักงออยู่ตรงหน้าคุณน่ะแบบโอ้โหเชี่ยหลอนมากน่ากลัวมากฉากนั้นคือแบบกลัวที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ตัวหนังเนี่ยมันก็จะมีการแบบสับเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆนะครับผมตายแล้วโดนฆ่าตายแล้วมาแล้วก็กลับมาเป็นลูปมันจะเป็นลูปวนนะครับมันจะมีตัวละครแบบเป็นเซตเซตนะเซตหนึ่งเนี่ยจะประมาณสามคนไอ้สามคนเนี่ยมันก็จะตื่นขึ้นมาเอ้ยอยู่ด้วยกันสามคนก่อนมันจะมีคนนึงตื่นขึ้นมาแล้วก็มาเจออีกสองคนรวมกันเป็นสามคนแล้วมันก็จะถึงเวลาตอนเที่ยงคืนปุ๊บมันก็จะโดนไอ้ตัวปีศาจหัวกวางเนี่ยไล่ฆ่าพอไอ้ปีศาจหัวกวางมันไล่ฆ่าหมดตั้งสามคนแล้วมันก็จะวนลูปมากลับมาที่เดิมกลายเป็นสามคนแต่เป็นอีกสามคนที่เป็นคนใหม่แต่ชื่อแอนชื่อแอนเหมือนกันหมดเลยแต่เป็นสามคนที่เป็นเซตใหม่แล้วมันก็จะวนลูปอย่างนี้ไปอีกก็คือโดนไล่ฆ่าจนตายแล้วมันก็จะวนมามันก็จะตื่นมาอีกครั้งหนึ่งเป็นแอนแต่เป็นแอนคนใหม่หน้าใหม่คนใหม่อีกสามคนแล้วก็มันก็จะโดนฆ่าทั้งหมดแบบนี้อีกนะครับผมซึ่งมันทำให้เราแบบสับสนมากกับเรื่องนี้มันทั้งงงมันทั้งสับสนมันทั้งแบบหวาดระแวงกลัวหลอนนะครับผมโอ้โห มันสารพัดความรู้สึกเลยนะสำหรับหนังเรื่องนี้ ซึ่งพอมันวนลูปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะมันก็จะเริ่มมีแอนคนหนึ่งที่เฮ้ยเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วนี่หว่าเฮ้ยฉันเคยเป็นเธอนะฉันจำได้ว่าฉันเคยเป็นเธอนะครับมันก็จะเริ่มจำได้แล้วมันก็จะพูดว่าแบบอะไรนะถ้าเราทำไม่เหมือนเดิมมันก็จะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ก็คือแบบเฮ้ยถ้าเราแบบทำเหมือนไอ้ช่วงเวลาที่มันผ่านมาเนี่ยถ้าเราแบบทำอะไรที่มันเหมือนเดิมเหมือนเดิมผลลัพธ์มันก็จะเป็นเหมือนเดิมก็คือโดนฆ่าตายทั้งหมดมันก็จะเริ่มมีแอนคนหนึ่งที่เหมือนแบบเฮ้ยฉันต้องทำอะไรบางอย่างที่คือห้ามอย่าทำแบบเนี้ยไม่งั้นถ้าทำแบบนี้แล้วตายแน่นอนนะครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยมันก็ไม่จบสักทีสุดท้ายไอ้ลูปเนี่ยมันก็ยังวนเหมือนเดิมทุกคนก็ยังโดนไอ้ปีศาจหัวกวางเนี่ยไล่ฆ่าเหมือนเดิมนะครับเออมันพูดถึงไล่ฆ่าหนังเรื่องนี้มันก็นอกจากที่จะมีความแบบเป็นหนังแนวสยองขวัญแล้วมันมีความเป็นเกมด้วยนะเออหนังเนี่ยมีความเป็นเกมด้วยนะครับผมเกมอะไรอย่างแบบ Dead by Daylight อะไรอย่างเงี้ยเออไล่ฆ่าอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นเกมเข้ามามีความเป็นแบบโอ้โหหลายอย่างนะครับผมเข้ามาหนังเรื่องนี้ซึ่งเนี่ยเออชอบอ่ะโคตรชอบเลยตอนแรกผมดูหนังเรื่องไอ้ The Up Rank เอออันนั้นก็สนุกนะครับผมแล้วผมตอนแรกผมว่าจะยกให้เป็นหนังไทยที่ดีที่สุดในปีนี้แต่พอมาเจอเรื่องแอนเนี่ยเอ้ยผมแบบชั่งใจแล้วว่าเอ้ยผมจะเอาเรื่องไหนเป็นหนังที่ดีที่สุดในปีนี้ดีนะแต่พอดูจบทั้งสองเรื่องเนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่าเดือนต่อไปเดือนต่อไปจะมีหนังไทยอะไรเข้ามาอีกนะแบบสนุกสนุกแบบเนี้ยนะครับผมก็ยังคิดอยู่ว่าแบบเอ๊ะจะแบบ The Up Rank มันก็แบบดีนะหรือแบบแอนก็แบบแปลกๆดีนะครับผมเป็นเหมือนแบบแนวใหม่ที่แบบเราไม่ค่อยได้ดูอะไรเงี้ยเออแต่เดี๋ยวค่อยมาคิดอีกทีนึงว่าจะขอยกหนังไทยเรื่องไหนให้เป็นหนังไทยที่ดีที่สุดแห่งปีนะครับผมอ่ะกลับเข้าเรื่องกันต่อครับสุดท้ายพอแอนเนี่ยมันก็วนลูปไปเรื่อยใช่ไหมมันก็หน้ามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนคนไปเรื่อยแต่จะเป็นเซตเดิมมันจะเป็นเซตทีละสามคนสามคนเนี่ยแหละแล้วก็วิ่งหนีกันโกยเถยโยมนะครับ <laughs> สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไปเจอความจริงว่าคือไอ้หมอเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้หมอเขาเรียกว่าไอ้หมออะไรวะหมอจิตวิทยาเนี่ยเนี่ยมันก็จะพยายามบอกว่าแบบมันเป็นอะไรตัวตนของเธอคือใครอะไรอย่างนี้หนังก็จะค่อยๆอ่าคลายปมค่อยๆเฉลยนะครับผมเฉลยมาทีละนิดทีละนิดนะครับผมมันจะไม่แบบตุ้มเดียวแล้วกระจ่างเลยไม่ใช่อย่างนั้นมันผมรู้สึกว่ามันจะค่อยๆเฉลยความลับเฉลยความที่แบบอะไรต่างๆที่เรา ไม่รู้จะนึกยังไงอะนะครับออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเข้าใจเองนะครับแล้วตัวหนังเนี่ยก็จะเฉลยเลยนะว่าไอปีศาจหัวกวางเนี่ยที่จริงมันก็ไม่ได้เป็นปีศาจอะไรหรอกครับมันก็คือคนเนี่ยแหละก็คือแอนเนี่ยแหละครับเป็นแอนที่ไม่ใช่แอนเป็นแอนอีกตัวตนหนึ่งนะครับผมที่มาไล่ฆ่าแอนแอนที่ไล่ฆ่าแอน <laughs> นะครับผมก็ถามว่ามันสะท้อนสังคมไหมก็ ประมาณหนึ่งนะมันก็ไม่ได้แบบว่าสะท้อนสังคมจ๋าๆอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่มันก็มีความสะท้อนสังคมอยู่ก็คืออ่าคนคนนึงเนี่ยที่ไม่อยากจะเป็นตัวเองซะเลยนะครับซึ่งถามว่าตัวผมเนี่ยเคยคิดอย่างนั้นไหมก็เคยนะบางทีมันแบบมันท้อแท้มันแบบบางทีเราพยายามทำอะไรบางอย่างแล้วมันแบบแม่งไม่สำเร็จเหมือนคนอื่นน่ะคือแบบเฮ้ยเราก็พยายามทำมากนะเราพยายามมากเลยแต่แม่งไม่สำเร็จว่ะทั้งๆที่คนอื่นแม่งก็พยายามเท่าๆเราอ่ะหรือพยายามน้อยกว่าเราอีกเฮ้ยแต่แม่งสำเร็จว่ะแม่งปังเว้ยเออแม่งเป็นที่สนใจเว้ยบางทีผมก็มานั่งแบบเชี่ยเอ้ยทำไมแบบกูไม่เป็นมึงวะหรือแบบเอ้ยเหี้ยคนคนนั้นมันมันควรเป็นกูอะอะไรเงี้ยเออบางทีแบบช่วงที่เราดาวๆช่วงที่ผมแบบดาวๆอะเออบางมันก็คิดอย่างนั้นนะซึ่งผมว่าความรู้สึกของแอนที่เป็นแอนจริงๆอะที่ตัดสินใจฆ่าตัวตายอะเออมันอาจจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นก็ได้นะคือแบบเราไม่อยากเป็นตัวเองแล้วแม่งเหนื่อยว่ะแม่งแบบพยายามเท่าไหร่แม่งก็ไม่ success ว่ะแบบอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะเป็นที่สนใจอยากจะดังอยากจะหล่ออยากจะสวยอยากจะดูดีในสายตาคนอื่นแต่แบบแม่งแม่งก็ไม่สักทีว่ะแม่งแบบแม่งไม่อ่ะนะครับเราก็เลยอยากเป็นคนอื่นซึ่งแอนเนี่ยก็อยากเป็นคนอื่นเหมือนกันก็เลยทุกตัวตนที่ที่อยู่ในเรื่องเนี่ยก็คือตัวตนที่แอนอยากจะเป็นนะครับผมพออยากจะเป็นปุ๊บแอนก็เลยสร้างไอ้ปีศาจเนี่ยขึ้นมาในความฝันเป็นแอนเนี่ยแหละนะครับผมฆ่าแม่งให้หมดเลยไอ้เหี้ยกูแบบกูจะกำจัดแม่งให้หมดมันต้องมีกูกูต้องเป็นคนนั้นมันต้องเป็นกูสิวะมันต้องมีกูหนึ่งเดียวที่จะเป็นเป็นสิ่งสิ่งนั้นนะครับผมเป็นจุดที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเอกเอกกุนะครับผมอะไรอย่างนั้นประมาณนั้นผมก็อธิบายไม่ถูกมันคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบอธิบายไม่ถูกอ่ะเออแบบมันเป็นความรู้สึกแบบคับคับแคบใจนะบางทีเออก็แบบแย่นะแย่เออเป็นความรู้สึกที่แบบไม่ค่อยดีเลยนะครับ <laughs> แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราเข้มแข็งกับมันนะครับผมว่าไอ้ความรู้สึกแย่ๆผมว่าคนอื่นก็น่าจะเป็นเหมือนกันมั้งคือแบบเราไม่อยากเป็นตัวเองอะเราเห็นคนอื่นแม่งแบบโอ้โหทำอะไรก็ดีไปหมดพูดอะไรก็ดีไปหมดแต่เราพูดบ้างเราทำบ้างเอ๊ะทำไมมันไม่ดีวะอะไรอย่างเงี้ยผมว่านะคนอื่นน่าจะเคยรู้สึกอะไรแบบนี้นะผมว่าก็เข้มแข็งนะสิ่งเดียวเลยที่จะทำให้เราไม่คิดสั้นแบบแอนเรื่องนี้ที่โดดตึกฆ่าตัวตายก็คือความอดทนและเข้มแข็งนะครับผมก็ผมก็ใครที่ดาวๆนะช่วงนี้เหมือนผมนะผมก็บางทีก็ดาวอ่ะขนาดผมแบบผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่เข้มแข็งในระดับหนึ่งนะแต่บางทีแม่งทนไม่ไหวว่ะแม่งเจออะไรแย่ๆมาอย่างเงี้ยแบบโอ้โหแม่งบางทีแม่งก็แบบกลายเป็นคนอ่อนแอไปเลยนะแม่งดาวแล้วแม่งก็อ่อนปวกเปียกไปเลยอะแต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าต้องเข้มแข็งความเข้มแข็งเท่านั้นที่จะทำให้คุณผ่านจุดๆนี้ไปได้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนก็แล้วกันนะครับผมที่กำลังวิตกกังวลหรือว่า ดาวความรู้สึกมันดิ่ง นะครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆนะครับอ่ะโอเคกลับมาเรื่องหนังกันต่อนะจะจบแล้วก็คือผมชอบนะเอาไปเลยเก้าเต็มสิบนะครับผมสำหรับเรื่องนี้เก้าเต็มสิบชอบจริงๆนะครับหลอนจริงๆน่ากลัวลุ้นระทึกสับสนวุ่นวายงงนะครับผมวิตกกังวลความรู้สึกมันเยอะมากสำหรับเรื่องนี้นะครับเอาไปเลยเก้าเต็มสิบนะครับผมสนุกจริงก็ใครยังไม่ดูไปดูนะครับผมก็หนังฉายแล้วนะวันนี้เข้าวันแรกนะครับวันที่สิบสามเนี่ยเข้าแล้วก็ถ้าใครว่างๆไปดูที่โรงกันได้นะครับผมโอเควันนี้ยักษ์จิ๋วก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่องยักษ์จิ๋วด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจซื้อโมเดล Godzilla นะครับสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจยักษ์จิ๋วได้เลยนะครับ